ได้เสร็จแล้วดูสิความงดงามเริ่มบังเกิดแล้ว ครับ ของผมเหรอยังไม่เสร็จ เธอเข็นครกขึ้นเขาได้ยังไง
เช่นเช่นกันนะเข้าหมดแล้ว รถบดรถบดถนน
รถบดเนี่ยจิ๊บอันนี้จิ๊บว่าไม่ใช่จิ๊บนะน่าจะเป็นคนอื่นมากกว่า เอาหลอดบอสหลอดบอสเร็วหลอดบอสเร็ว หลอดบอส เอาเร็วบอสเข้าไปบอสเข้าไป สู้สู้จิ๊บสู้สู้ จิ๊บสู้ตาย
ไม่ไม่ว่าไล่
จิ๊บนั่งเล่นไล
ไม่ว่าไล่
<laughs> จิ๊บสู้สู้ นี่ทีมครูกฤษดาครับหัวหน้าครับ อ่าครูนุชมาช่วยครูกฤษดาแล้วนะครับเมื่อกี้เราไปซอมือกันแล้ว ของเราเสร็จแล้วก็มาช่วยคนอื่นนะครับนี่เห็นไหม กลุ่มเราเสร็จเรียบร้อย เราก็มาช่วย กลุ่มครูกิตนะครับครูนุชด้วย ครูนุชทำเยอะๆนะครูนุชนั้น เพราะว่าเมื่อกี้ครูกฤษดาไปช่วยเราแผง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 มาแล้ว ใช่ นี่ทางเดินของเด็กๆกันนะครับ เด็กๆเห็นคุณครูแล้วชื่นใจนะนี่ครูทำทางเดินให้ อ่าคุณเด็กๆไปดูใน ในช่องครูวิชิตนะนี่คุณครูวันนี้วันศุกร์ วันศุกร์ที่สิบเอ็ดครับ คุณครูมาทำทางเดินให้เด็กๆแล้วเห็นไหม
ที่คิดนะคะ
นี่เห็นไหมเด็กๆก็ต้อง
ต้องขยันเรียน
มาใครโรงเรียนกันนะเราทำทางเดินให้สวยงาม
ลูกต้องเป็นเด็กดีเหมือนที่คุณครู
แล้วก็จะปูพื้นให้สวยเลยนะนี่นะ คอยดูนะอืมเห็นไหมดูตาอืม
กลัวเด็กล้ม
อ่า ครูบายก็มาช่วย ครูนินก็ เต็มที่เลยเอาล่ะ นี่ทางเดิน
เล่นไปกัน แต่มันก็สู้ของคุณไม่ได้แหละอยู่หน้ากองหน้ากล้อง ไอ้นินจิตเต้ไอ้นินไม่นินอยากมาดูเขาสอนนะ ไปที่เขาสอนเลย นั่งรถไปห้าวันเนี่ยนะ
โอ้นั่นแหละก็สุดยอดละพี่โนด
นั่นแหละของชอบนะไม่รู้เรื่อง นั่นแหละ
การนั่งรถเหรอ การได้ออกจากบ้านคือโอเคมากใช่ไหม
เออ
ถูกต้องเลย
บอกว่าอย่าพาไปเที่ยวถ้าพาไปเที่ยวดับกระเป๋าไว้ตั้งแต่เดือนที่แล้วดูแต่จะบอกว่าลูกเขาจะอบรมอีกสองวันนี้ถ้าดับไม่ดับเลย
อ่าใครบอกใครกินน้ำบ้างพี่ทำมาแล้วพี่ทำมาแล้ว
น้ำจ้าน้ำน้ำจ้า
น้ำแดงจ้า
น้ำร้อนน้ำร้อนร้อนอ่อนน้ำเย็นเย็น
นี่พี่ทำเอาน้ำมาให้เลย
เย็นเย็นจ้า คนถือน้ำก็สวยคนกินก็สวย
ระวังจอบให้ดีนะนี่
อ่า
จอบแทงไม่กลัว ไม่พอมึงกับนู้
จอบไม่แทง
พี่วิเชียรเอามาเอาไป
เอาใหม่เอาใหม่ เอาตอนหลังจะพ่ออ๋อเป็นที่คนตอน
โอ้ โอ้นี่นี่น้องชิไม่เอาแล้วนะไม่เอาน้ำ ผมมีน้ำชาแล้ว ผมมีน้ำชา
ไป ไปไปไป
นี่มาดูทีมทีมสร้างถนนกันนะครับ
เรียงง่วงก่อนไป
ไปไป
ของชัยมงคล
ง่วงกับเสื้อชมพู
ลุงเป็นไงลูก นี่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 นอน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 
พูดเพราะๆเลยเอาเอาไปเลย น้องเอาน้ำให้กินกินก่อนพูดเพราะ
พี่กิตขากินน้ำไหมคะ
อ่ะพี่กิตฟังน้ำคนหมดแล้วเหรอ
ฮะ พี่กิต
ฮะ โอ้ยไม่ไม่ปีเนี่ยพี่พูดบอกแล้วบอกน้องไหนแล้ว เกะกะกะเกะ
<laughs> นี่ครับทีมถนน
นี่ต้นเป็นเลี้ยงไม่แบ่งปันเลยอย่างห้าเหลืองให้เรา
อะไรนะแล้วไม่แบ่งปัน
พี่นิน พี่อ๋อพี่นินเอาอะไรอ่ะพี่นิน
ฮะ
พี่นินเอาอะไรคะ
เอาพ่อแล้ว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 
ไม่มีนะ
เดี๋ยวมาหลาที่
ไม่มีไม่มี
มันไม่มีบี
ผู้วิจิตเลย
ออส
จ๋า
ว่างไหม
ออสออสเนี่ย
ไม่ว่าง
ไม่ไม่ว่างอ่ะ
กำลังหายใจอยู่
ชัดเจนไหม
ขอบคุณต้นไม้ที่ให้ให้ลมหายใจนะ
เอ่อกำลังหายใจอยู่
ใครเครียดเหรอคะ
เป็นไงคุณครู
ขอบคุณคุณครูทุกคน
ต้องให้เด็กบอกอะไรก็ขอบคุณคุณครู
ลง ทำไมปากซีดจังอ่ะลูกปาแป้งไป
คุณครูเหนื่อยแล้วนะเนี่ยดูที่พัฒนาไปเยอะแล้วอืม เดี๋ยวมัธยมก็จะมีที่กินอาหารแห่งใหม่แล้วโน่นเห็นไหมกำลังทำประตูหน้าต่าง
ก็ใหม่ด้วย
กำลังทำทุกอย่างให้สวยงาม
ใหม่ด้วย
ทาสีเรียบร้อยเลย
ไม่เจ๊บอกว่าเดี๋ยวก่อนเด็กได้เจ๊มาล้างให้
นะ อ่า คุณครูมากินได้นะแหมคุณครูฝั่งนี้คุณครูฝั่งนี้มาพลอยกินอนุมัธยมได้เลยนะลงว่าได้ปุ๊บแหวกเอาตานี่เลย
เออฟานฟาน
เออ เอาแต่ทีนี้ นะ เอาเลย
เฮ้ยเหลือจะเว้ย
เอ้ยจีเออตายแค่ครึ่งหัวพอจีเออ <laughs> ตายครึ่งหัวพอ <laughs> ตายมากไม่ได้เออโดย นี่ครับบรรยากาศ บรรยากาศของเราวันนี้ในสวนทางเข้านะครับวันนี้ทำแต่เช้าเลย โอ้โหปูเลยครับ
ดีนะมีคนเสียงรถไปโรดมา
เด็กๆเอ้ย โอเคนะครับลาคลิปไปแล้วนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ
กดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ